เดี๋ยวบุโกะนับหนึ่งสองสามแล้วทุกคนตะโกนพี่จ๋าพร้อมกันนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะคะหนึ่งสองสาม Again please.
จ้าจ้า
โอ้
Sing it. Let's go.
ตานานาอ่าจนนั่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 น
โยกอย่างเดียวเลย
One more time.
Do it.
โอ้นั่น นะ
Keep doing. Keep doing. Keep doing.
คนคนสวยต้องมนต์ได้ไหม
อ่าห้องนั้นน่ะ
How do you feel about coming back to Thailand this time? And I think and we think that you have a lot of chance to spend with your fans this time, right?
Yeah, um, I mean, I was, I came here two weeks ago, and then um, I was here for my first ever solo concert, and um, it meant a lot to me that a lot of fans came to support me. And then now we're here with Even Boy, and they're still here. <laughs> um, I thought they would be um, tired of me by now. Tired, sick of me, but uh,
เหนื่อยหรือยัง เหนื่อยกับมาร์คหรือยังตอบก่อน
เหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อยแฟนๆ no tired ค่ะ no tired ค่ะ
but yeah, uh, thank you everybody for coming here tonight, and um, yeah, let's have fun.
ครับผมนะฮะหลังจาก สอง สัปดาห์เต็ม ๆ ที่เขาอยู่ที่นี่
ค่ะ
มามีโซโล่คอนเสิร์ต มีคอนเสิร์ตเดี่ยวของเขา
ค่ะ
เขาก็คิดว่าแฟน ๆ เนี่ย ก็น่าจะเหนื่อยกับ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  activity ต่าง ๆ ที่ได้เกิดขึ้นแล้วนะฮะ แต่ว่าทุกคนเหนื่อยไหมนะขออีกทีโบกมือเยอะๆให้มาร์คเลย
เหนื่อยไหมครับแบบนี้เหนื่อยไหมคะ ไม่เหนื่อย ดิฉันจะยืนพยายามยืนข้างหลังมาร์คต้วนนะคะ จะได้ไม่บังทุกๆคนนะคะ ให้ทุกคนได้ถ่ายรูปได้เลยนะคะ แน่นอนแต่กิจกรรมในวันนี้ค่ะวีขาทุกคนอดใจรอไม่ไหวอ่ะอ่ะทำท่า อะไร Again please.
I can see it. I didn't see it.
Again please.
Please do it again. Please do it again.
อ่าน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ
น่ารัก Cute cute
น่ารัก
น่าเอ้ย
อ่า Please repeat again. น่ารักอ่ะ
น่ารัก
อ่า
ใช่
เดี๋ยวบุโกะนับหนึ่งสองสามแล้วทุกคนตะโกนพี่จ๋าพร้อมกันนะฮะถ้าพร้อมแล้วนะคะหนึ่งสองสาม Again please.
จ้าจ้า
โอ้
From your fan. Yeah. How do you feel about it?
ขอบคุณครับ
อ่า บอกเขาหน่อยได้ไหมแค่พูดคำว่าขอบคุณครับ มันน่ารักกินใจอากาเซ่ทุกคนเหลือเกิน วี
When you say ขอบคุณครับ it's so cute. Yeah, it's like touch our your your fan hearts.
How do I say cool?
Cool.
Yeah.
เท่
เท่
Hey.
อ่ะเท่
เท่มาก
ขอบคุณครับ
อ่า
You just have to say หยุด
หยุด
อ่า
อ่า
And you have to uh, like try to say this way
Okay.
completely and correctly Thai.
เดี๋ยวเราจะพูดให้เขาฟังหนึ่งรอบ
มาเลย
อยากสวยจึ้ง
ยาสวยจึง
Yes.
นึกถึง Eve and Boy
นึกถึง Eve and Boy.
ว้า
ว้าว พูดรอบเดียวได้เลยเหรอ
ทำไมเก่งจังเลยอ่ะ
นึกถึง ยาสวยจึงนึกถึง Eve and Boy.
ว้าว Sorry, Mark, are you Thai? Are you Thai? Are you
อะไรนะ
Are you Thai? เมื่อกี้เขาพูดเลยนะ อะไรนะเหรอ
เขาบอกว่ารอบเดียวอะได้เลย
<laughs>
เพราะฉะนั้นทำไมเก่งจังเลย หลายๆคน ถาม
Did you did it in one round? Just only one round.
I don't know.
You don't know? Maybe Thai blood in your like
Maybe.
<laughs> อาจจะมีเลือดคนไทยอยู่ในนี้ก็ได้นะ รันเลยไหม
เอาคำนี้เลยคำเดียว
เอาเข้าอ่ะอันนี้ก่อนนะ อันนี้ก่อนนะ
อยากสวยตึ้งให้นึกถึง Eve and Boy
Please do it again.
อยากสวยจึง Oh,
Okay, listen to me. อยากสวยจึ้ง
อยากสวยจึง
นึกถึง
นึกถึง Eve and Boy.
Yes, correct. And
What's the mean?
um, the meaning is if you want uh, like be uh, go- glamorous, glamorous, pretty or more, more than pretty, more than beautiful. สวยจึ้ง is uh, more than beautiful.
Okay.
Glamorous, if you wanna be like a glamorous girl, just thinking about Eve and Boy.
Boy, okay.
Okay? What do you think? How can you like did it? Speaking Thai and completely Thai.
How?
How?
My fans. <laughs> Okay.
ง่ายๆครับเหตุผลก็คือแฟนคลับครับผมนี่พลังแฟนพลังแฟน
Yeah.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่เกมของเราอีกหนึ่งเกมที่จะให้คุณมาร์คต้วนเนี่ยนะคะ
ครับผม
เล่นก็คือ Sing with Us นั่นเอง ต้วนร้องเพลงอะไรเอ่ยอ่า
อ่าฮะ First mission is you have to wear a headphone and you're gonna listen to the Thai song.
Okay.
Then you have to try to sing it. You have to try to sing it.
ซึ่ง จะมีหูฟัง บอกเขาว่ามีหูฟัง
Ah, headphone.
Okay.
โฟนอยู่ใส่เอาไว้
Uh-huh.
แล้วมีไทยซอง
Put it on.
ให้อยู่ฟัง
Sing it. Let's go.
Da-na-na. Uh,
<laughs> โยกอย่างเดียวเลย
One more time.
Do you like this song? You like it?
Yeah.
Yeah.
I think it's a girl. It's a girl.
It's a girl. อ่ามาแล้วคำใบ้แรกนะครับ เป็นเสียงร้องของผู้หญิงฮะทุกคน
ส่วนฉันชอบเธอแบบนี้แบบนี้แบบที่เธอเป็นทุกตรง
เออ And
No?
ขอหน้าต่อไปครับคาราโอเกะครับวิ่งให้หน่อยฮะ เพลงเอาปากกามาวงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ Let's sing with Thai fan. Let's sing it. ชอบเธอ
ทุกตรงเป็นทุกตรง
อ่า
โอเค
เพลงแรกชื่อเพลงว่าเอาปากกามาวงฮะ
Wow.
อ่า
อาปากกาบาว
เอาปากกามาวง
อาปากกาวาว
เอาปากกามาวง
เอาปากกา
กา
มาวง
ปาวง
อ่าฮะ
Yes เอาปากกามาวง
อาปากกาปาวง
เออ the best the best
Please try again. One more question, one more song.
One more song? Okay.
One more song. Okay, okay. ถ้าพร้อมแล้วจะเริ่มใน in three, two, one, let's go.
มองนาน
อ่าเกือบแล้วฮะ เกือบแล้วฮะ
Do it.
ๆมอง นาน
Keep doing. Keep doing. Keep doing.
ๆคนคนสวยต้องมองนาน
Wow!
Yes
Wow!
เก่งมาก
Wow!
The best my universe คุณมาร์คต้วน
It's amazing.
ๆมองนานๆ
ต่อต่อ again
And again, one.
I don't know. มานานๆมองนานๆ
ร้องยังไงนะฮะ
เอางี้ร้องพร้อมกันร้องพร้อมกัน เพลงถ้าพร้อมแล้ว Let's sing it together.
เดี๋ยวเราลองพร้อมๆกัน
มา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 
อ่าโอเค
เพลงพร้อมนะครับ
พร้อมไหมคะหนึ่งสองสาม
มองนั้น
คุณคะคุณ คุณจะมาทำ challenge ในตรงนี้คะให้คุณมาร์คต้วนทำค่ะ ให้ลองชัดๆสักครั้ง มองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆอ้าวทำได้ไงอ่ะ
เก่งมาก นี่มีเต้นแบบมั่วๆซั่วๆก็เต้นตามได้เลยเหรอ
คุณมาร์คต้วน again please ได้ไหมฮะอ่ามองนานนะ
มองนั้น
มองนานๆคนสวยต้อง
อืม มองนานๆต้องมองนานๆอ่าคนสวยต้องมองนานๆ
มองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ
yes คุณมาร์คต้วน เออ
You want to know the meaning of the song?
Yeah, yeah.
Uh, is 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 uh talk like uh มองนานๆ keep staring at her. Uh, she's so beautiful. Keep staring at her.
Oh, มองนานๆ
อ่า
Kind of like
อืม
Your Thai fans are beautiful, right? So you have to keep staring at them, right?
คนสวยต้องมองนานๆ
อ่าเก่งมากๆเลยอ่าโอเคเขาอยากมองนานๆคนหล่อต้องมองนานๆคนสวย
คนสวยต้องมองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆ
อ่า
พี่บุโกะ said you this you this คนสวย
same you
but you are a handsome.
No.
เออ
Why?
คนสวยมองคนหล่อนานๆค่ะ
Beauty, uh, beautiful girl uh, staring at a handsome boy. <laughs> ผมผม
กลิ่นน้ำหอมกลิ่นไหนที่เวลาอากาเซ่ใช้แล้วคุณมาร์คต้วนจะหันมามองทันทีฮะ
The, the second question is, which fragrance will make you turn around when you smell it?
Wow.
Wow, which one?
อากาเซ่เตรียมจดเลยค่ะ
The second one.
The second one is floral fruity.
Yeah, floral fruity, yeah.
Why? Because
Uh, I like the sweet scent, the sweet one, and more fruity uh, um, um, smell.
Uh-huh. โอเค
Yeah.
มาร์คชอบหวานหวานหน่อย แล้วก็ชอบกลิ่นของผลไม้เมื่อได้กลิ่น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดกลิ่นที่ทำให้มาร์คนะครับเขาหันหลังเลี้ยวหลังกลับมามองได้เลยเมื่อได้กลิ่นนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น floral fruity นะครับ
กลิ่นไหนที่อยากซื้อให้กับคนพิเศษพิเศษ
จบแล้วเหรอ
ใช่ฮะ
โอเค And the third question is, what scent would you like to buy for someone special?
The last one.
The last one, and the last one is sexy angel.
The last. It's it's nice.
Why?
Oh.
Why? อ่ะ เดี๋ยวสรุปให้ก่อน เขาเนี่ยจะซื้อน้ำหอมให้กับคนพิเศษนะ ถ้าเกิดว่ามาจะเลือกเนี่ย มาจะเลือกเป็นกลิ่น sexy angel.
ค่ะ
Please give me a reason.
It's not it's not like too much.
อือฮึ
Like the the smell is not too strong, but it's it's good enough to like you wanna get close and smell.
ถ้าไปใกล้ๆจะได้กลิ่นนี้เราต้องใช้กลิ่นนี้ Sexy Angel ใช่ไหมวี
อะไรนะครับ
ใช่ไหม
ใช่ครับผม
แปลสิเร็ว
โอ้โหพี่ผมสติแตกแล้วเมื่อกี้จะแปลเลยก็ sexy angel
Sexy angel.
because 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 again please.
You wanna get close and
อ่า
smell it.
มันทำให้รู้สึกอยากเข้าไปใกล้ชิดเท่านั้นเอง
ๆอ่า
Thank you, thank you.
กลิ่นนี้ต้องหมดแน่นอน Sexy Angel นะฮะอ่าเห็นไหมส่งสัญญาณไหมไปซื้อไปตำไปซื้อมาใช้ได้นะไปซื้อมาแล้วนะ
พี่บุ๊คเมื่อกี้พี่บุ๊คไม่เห็นมาร์คทำท่ามองนานๆ คนสวยต้องมองนานๆอย่างเงี้ย
อ่า
<laughs> Smell it. Yeah.
ถ้าเปรียบอากาเซ่จะให้เป็นกลิ่นน้ำหอมกลิ่นไหนให้เลือกหนึ่งกลิ่น
If you can compare your fans to a fragrance, which scent would you choose your fan to be?
Wow.
Only one answer.
Only one.
Only one.
หนึ่งเท่านั้น
Which scent?
Um, I think
You think?
the first one.
The first one.
First, yeah, the first one.
อันแรกนะครับ baby powder. It's a baby powder.
Baby powder. Baby powder.
And the reason is
It's nice. <laughs> You can you can you can uh it's not too strong and you can smell like every day.
อือหือ
Yeah.
มันดี มันไม่ได้แรงเกินไป ให้ดมทุกวันทั้งวันยังได้เลย ครับผม
เนี่ยเห็นไหมล่ะ ไม่ธรรมดาเลย
Taiwan.
อ่าไต้หวันคำนี้บอกว่า รักมาร์ค รักไมโล รักที่สุด Love you, love Milo, love you the most.
Back Milo.
<laughs> And uh, the last one, this is this is the last one นะครับ ข้อความนี้บอกว่ารักพี่จ๋าขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ She said that she love you uh, and she wish you go further in your career.
ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือสักครั้งค่ะ
ปรบมือให้กับมาร์คต้วนและข้อความของทุกๆคนเลยนะครับ
Um, I had my first solo concert here, um, the first stop for my tour here in Thailand, and um, everybody showed me so much love and support. And um, do you want to translate that?
<laughs> Thank you.
Yeah.
เอ่อมาก็บอกว่าขอบคุณทุกๆคนมากนะฮะทั้งในในทั้งในคลิปเมื่อกี้ แล้วก็กับช่วงเวลาของความสนุกที่ผ่านมา โดยเฉพาะการมาทัวร์คอนเสิร์ตแบบโซโล่แบบเดี่ยวๆของเขาเนี่ยนะครับผมก็มันมันประทับใจมากๆจริงๆครับ
And um, yeah, uh, I'm gonna be leaving soon, but um, I'm gonna be working even harder to bring you guys a better concert next time.
เขา <laughs> ได้ยินใช่ไหมเขากำลังจะกลับละเร็วๆนี้และกลับไปทำงานหนักเลย จนกว่าเราจะเจอกันอีกทีในคอนเสิร์ตของเขาครั้งหน้าครับ
And uh, I hope to see you guys again.
อยากเจอทุกๆคนอีกนะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
มาครับ Message แรกคือ your new tattoo.
New tattoo.
Um,
What would you like to say? What's in your mind?
what's in my mind? Uh, there's no meaning for one of the tattoo. Um, I just got it 'cause it looks cool. And then the other one is got seven. <laughs>
ก็อตเซเว่นข้างหลังเป็นเลขเจ็ดใช่ไหมคะ
จริงๆเขาได้มา เขาได้ลายสักใหม่มาสองอัน
ค่ะ
อันหนึ่งก็คือแค่อยากจะมีเฉยๆมันก็สวยเนาะ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งแน่นอนทุกคนได้ยินไปแล้ว God Seven นั่นเองนะครับ
ค่ะ
Yeah. This one is, is just a heart.
เป็นรูปหัวใจอันแรกนะครับ
Just, I like it.
แค่ชอบเฉยๆ
<laughs>
ก็เลยมีมันเอาไว้
ถ้าเกิดเราหันหลังเราจะเห็นไหมคะ Show Can you show?
Uh, let's chill.
ขออนุญาตนะคะ ตรงนี้
What about the meaning of the number?
Thank you.
Can you tell us the meaning of the number and why it has to be on your right of your back?
Um, the number is just for to represent got seven.
ตัวเลขเนี่ยพูดถึง God Seven เลยครับ
And, uh, at first I was thinking about doing it here.
ตอนแรกกะจะให้มันอยู่ตรงนั้น
But
แต่มันจะเซ็กซี่มาก
<laughs> But
ๆ เลยบอก เขา
I did it, I did it back here.
<laughs> สุดท้ายก็ได้มาอยู่ตรงที่หลังนั่นแหละ
Yeah, they never, um, stop to show, you know, they always keep showing a lot of love and support, and, um, they mean everything to me.
มาบอกว่าก็แฟนๆนะครับให้การสนับสนุนเขามาตลอดตั้งแต่ไหนแต่ไรตั้งแต่ตอนที่เขาอยู่ God Seven ทุกอย่างทุกการสนับสนุนต่างๆเนี่ยมันมีความหมายกับเขามากๆเลยนะครับ ทุกคนอยากให้เห็นนะวีเห็นอะไรบางอย่างในตามา
ก็อตเซเว่นดีใจไหมคะ อากาเซ่ทุกคนดีใจไหมคะ
อากาเซ่ครับดีใจไหมมีความสุขไหม
อากาเซ่ทุกคนดีใจไหมคะตบมือ support เลยค่ะ อากาเซ่ทุกคนตบมือ support เลยค่ะ ดังอีก ดังอีกค่ะ ขอดังๆทั้งฮอลเลย ทั้งซ้ายและขวา ตบมือ support มาร์คต้วนของเราหน่อยค่ะ ถือว่าเป็น moment ที่ดีที่อากาเซ่ทุกๆคนมอบให้มาร์คต้วนในวันนี้ค่ะวีค่ะ
เอ่อครับผม คือวันนี้เนี่ยมาร์คตัวเขาได้โชว์ skill การพูดภาษาไทยมาหลายคำเหมือนกัน ไหนๆคำนี้เนี่ยมันดันเป็นคำที่เชื่อว่าทุกคนน่าจะรู้สึกรู้สึกอินไปกับมันมากๆ เรามาลองให้เขาฝึกพูดคำนี้เป็นภาษาไทยดูบ้างดีไหม
ดี
เอาไหมเอาไหมมันอาจจะยาวนิดนึงแต่วีว่าเขาทำได้ ทุกคนคิดว่ามาร์คต้วนทำได้ไหมฮะ
ทำได้ไหมคะ ทำได้ไหมคะ ได้แน่นอ น
Bye.
Do you wanna try to say this sentence in Thai?
Huh?
What makes Thai fans your universe?
Okay.
Would, would you like to say it in Thai?
Okay.
That's right.
คุณคือจักรวาลของผม เอ็นเซบ
A bit long.
คุณคือ
คุณ
คือ
คือ
จักรวาลของผม
จักรวาล
Yes.
จักรวาล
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 Yes ของผม
ของผม
Yes
เอ้ย
คุณคือจักรวาลของผม
คุณคือคุณ
คุณคือ
คุณคือจักรวาลผมคุณ
Again, please.
คุณคือจักรวาลของผม
จักรวาล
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 ของผม
ของผม
Yes.
ผมผมของผมคงคือจักร
คุณ คุณคือจักรวาลของผม
คงคือ
จักรวาล
จักจักรวาล is mean universe.
จักรวาล
Yes.
จักรวาล is mean universe.
จักรวาล
คุณคือจักรวาลของผม
คงคือ
คุณคือคุณคือคุณ
จักรวาล
คงคือ
คือ
คงคือ
จักรวาล
โอเคคงคือจักรวาลของผม
ว้าวขอเสียงปรบมือดังๆหน่อยค่ะ
จักรวาล